รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมฉลองวันชาติราชอาณาจักรภูฏาน
ดร.ณัฐวรพล รัชสิริวัชรบุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญ์ บุญกนิษฐ์ รองอธิการบดี เข้าร่วมงานเฉลิมฉลองวันชาติราชอาณาจักรภูฏาน ตามคำเชิญของพณท่านนายคินซัง ดอร์จี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย ณ โรงแรม Chatrium Grand Ballroom กรุงเทพ ซึ่งการเข้าร่วมงานในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญในการกระชับความสัมพันธ์และแสดงถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยในการสนับสนุนความร่วมมือทางการศึกษาและวัฒนธรรมกับนานาชาติ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้สร้างความร่วมมือทางการศึกษากับราชอาณาจักรภูฏานมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี และได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาภูฏานแล้วมากกว่า 100 คน และยังคงมุ่งมั่นในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติเพื่อพัฒนาการศึกษาและความสัมพันธ์อันดีกับพันธมิตรทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง นันทนา ศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน